สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ลงมาไถนายามแลงป้าลุงเอ้ย นี่บ่าวต้าเพิ่นกำลังไถอยู่ เพิ่นมาเปลี่ยนลงได้หันป้าลุง ตอนเฮาไถ เพิ่นมาไถใกล้สิแล้วให้เพิ่นมาเปลี่ยน ทางลุ่มเฮาไถแล้วสองไฮ่ บ่าวต้าเพิ่นลงมาไถนาเปลี่ยนป้าลุงเอ้ย ไถเปลี่ยนกัน เพิ่นไถแล้วไฮ่นี่เฮาก็เปลี่ยน เฮาไปไถไฮ่เทิงป้าลุง ว้า รถไถเฮาหากะซ่อมแล้วป้าลุง เมื่อหามันพังเพ หากะซ่อมแล้ว แต่ว่าเฮาก็ค่อยไถไป ค่อยไถไปซะก่อน รถไถนี่ก็เฒ่าแล้วป้าลุงเอ้ย หลายปีแล้ว ตั้งแต่เฮาบ่ทันเกิดพุ้น รถไถคัน ลงมาไถนากับบ่าวต้าป้าลุง ทางไฮ่ลุ่มน่ะแฮงแข็ง อันนี้ไคแน่มันยังสุ่มเด้นี่ ตอนไถอยู่ไฮ่ลุ่มน่ะดินแข็งขนาดเลย นี่ หาตัวแดดขนาด ซ่อมรถไถก็จักเบิดเท่าใดป้าลุง เพิ่นยังบ่ทันคิดไล่ค่าซ่อม แต่ว่าซ่อมแล้ว แล้วก็พักผ่อนจักหน่อยแล้วเฮาก็ลงมาไถนาเลย นี่ เฮาก็แล้วไปสามไฮ่ ต่อไฮ่ที่สี่ นาตรงนี้เป็นนาของอ้ายป้าลุงเอ้ย ก็บ่หลายปานใด เลียนนี่ขึ้นไปฮอดฮั้วหั้น คุ้งฮั้ว เด้ คุ้งฮั้ว นาต่อกันกับนาบ่อนเฮาตกกล้าหั้นแหละ บ่อนเฮาหว่านกล้าหั้นแหละ เฮาหว่านกล้าก็อยู่หว่างเทิงพุ้น แดดขนาดป้าลุง โอ้ แดดแจ้งเลย รถไถนี่ก็ใช้มาหลายปีแล้ว 20 กว่าปีแล้ว ก็ตั้งแต่น้องมิตรบ่ทันเกิดพุ้นป้าลุงเอ้ย รถไถคันนี้
กราบสบายดีอีกครั้งเนาะ น้องมิตรเพิ่นเปลี่ยนกันกับบ่าวต้าเด้นะ เพิ่นว่าเปลี่ยนโซเฟอร์ใหม่แน่เพิ่นว่า <coughs> เมื่อยแฮง โอ้ หากะไถสองไฮ่ เหื่อย่อยสะๆ ออกมาแล้ว ต้องสู้ เพราะว่าเฮาเป็นลูกชาวนาเด้ เมื่อยก็ต้องสู้ แน่น้องมิตรก็ตักคุยตักไงทางนั้น แน่ ลุยเป็นลุย แดดก็บ่เคยหวั่น มื้อเช้านี่เกิดเหตุบ่คาดคิดขึ้นเนาะ รถพังมื้อวานนี่ หากะแปลงได้ หากะได้ไถต่อ ลุยลุยลุย แดดขนาด โอ้ย เอาเลย บัดมื้อเฮาไถฮุดนา บัดมีแต่แดด ขี้ฝ้าแทบสิบ่มีเลย สังเกตแสงแดด เจิดจ้าขนาดเลย โอ้ ขี้เมฆก็ยังอยู่บ่ไกล ไถเปลี่ยนกันสองอ้ายน้อง ผู้ใดเมื่อยก็เปลี่ยนกัน ไถได้คนละไฮ่สองไฮ่ก็เปลี่ยนกัน ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไคกว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่านี่มันก็กล้าเฮาก็ยาวแล้ว ถ้าแต่ฝนตกมาเฮาก็ใช้เวลาอีกประมาณ 2 ทิตย์ 2 ทิตย์ปลายอาจสิได้ดำอยู่ดอกกล้าเฮาก็
บ่าวต้าเพิ่นไถเปลี่ยนป้าลุง ไถต่ออีก ไถทางนั้นแหละ ขึ้นไปฮอดหั่นแล้วก็ลงมาไถทางนี้ นี่ ทางลุ่มนั่นแม่นสวนมันเฮา มันก็กำลังงามเลย ไถแล้วให้บ่าวต้าไถนี่แล้วก็มาไถไฮ่ใหญ่บาดนี้ ท่อไฮ่ใหญ่เลย สามไฮ่เลย ไฮ่ใหญ่เรียนกัน ไฮ่นี่ใหญ่กว่าหมู่ ดำก็เพื่อสิแล้วอีกไฮ่นี่ มันใหญ่ โอ้ ไถเปลี่ยนกันป้าลุงเอ้ย ผู้หนึ่งไถแล้วไฮ่หนึ่ง ผู้หนึ่งมาเปลี่ยนบาดนี้ ไฮ่นี่ยันไถนำกันอยู่ไฮ่นี่ มันไฮ่ใหญ่ ไถค่ำแล้วก็ขึ้น มื้ออื่นลงมาไถต่อ ไถไฮ่น่ะขึ้นไปเลยบาดนี้ ไถแต่พี้ขึ้นไปฮอดนาท่งเทิง ฮอดท่งลุ่มก่อน ลุยไถนาป้าลุงเอ้ย ไถฮุด ใกล้ฮอดดำนาแล้ว กล้าก็เริ่มยาวแล้ว บ่าวต้าสิแล้วไฮ่แล้ว เฮาก็เตรียมเปลี่ยนเลย ว่าแต่พอไฮ่ใหญ่เลย อู้ ฝนก็ไปทางพุ้น ทางบ้านเขาเจ้า ทางบ้านเฮาโลดบ่มีเลย ฝนไปตกทางนั้นอีกแล้ว ไคแต่บ่แดดบัดนี้ ขี้ฝ้ามาติด มาบังไว้ เมฆมาบังไว้ สิไถเปลี่ยนบ่าวต้าป้าลุงเอ้ยบาดนี้ ไถไฮ่ใหญ่เลย ลุยไฮ่ใหญ่เลยบาดนี้ ป๊าดโต เออ ปะมืออีกเพิ่นล่ะ ลุยไฮ่ใหญ่ว่าซั่น
เปลี่ยนกันไถ เปลี่ยนกันไถบาดนี้ <laughs> โอ้ เมื่อย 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 เจอของใหญ่ให้แล้วบาดนี้ นาไฮ่ใหญ่เบิ่งแน่พู้น โอ้ โพดเหลือว่าใหญ่ ไฮ่นี้ดำ โอ้ คาบเช้านี่ดำนี่ เกือบเบิดคาบพู้นแหละตอนเช้านี่ เพราะมันเป็นหญ้าไฮ่ใหญ่เกินโตนี้ ถ้าจ้างคนน่ะไคแน่ ถ้าดำเองน่ะ เฉพาะคาบเช้าหาเที่ยงนี่ พอดีแล้วไฮ่นี่ โอ้ย ผ่านไปหลายเติบป้าลุงเอ้ย <coughs> เหื่อย้อยเหื่อยั่งวะ แม่พู้ เปลี่ยนกัน ไถได้ไฮ่หนึ่งก็เปลี่ยนกันเนาะ เปลี่ยนกัน หากไฮ่นี้น่ะ สิบ่ปล่อยให้น้องไถผู้เดียว เพราะเฮายังสิเปลี่ยนกันไถ เพราะว่าส่ำลำเอียงน้องแล้วเบิ่งแน่ ไฮ่ใหญ่เกินโตนี้ โอ้โห เนาะ ย่างจนขาล้าพู้นแหละเผื่อแล้วไฮ่นี่ ย่านค่อนข้างประมาณ ไฮ่นี่ โห ใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 หา 20 นาทีเผื่อแล้ว เพราะว่ามันเป็นไฮ่ใหญ่โพด ไฮ่นี่ใหญ่กว่าหมู่เบิดในท่งนี่ ในเขตนี่ไฮ่นี่ใหญ่กว่าหมู่ นี่ ไฮ่ซุมอื่นยังมีไคอยู่เด้นะ ยังกะใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่ส่ำไฮ่นี้ ไฮ่ซุมอื่นน่ะเด้ตัดขานี่ แต่อันนี้ยาวไปกว่าหั่นอีกพู้น เหลือเกิน ไฮ่นากะเกินไปหัวหน้าเลยแหละนี่ เป็นได๋เนาะรถไถเฮา ขี้เที่ยวแต่จอดแท้ <laughs> ซ่อมไว้ เจอนาไฮ่ใหญ่แล้วซ่อมไว้ รถไถกะหากะซ่อมแล้วกะลุยงานเลย ซ่อมตอนเช้าหาเที่ยง รอบบ่ายกะลุยงาน โอ้ บุกเบิกขนาด รถไถคันนี้ซื้อตั้งแต่คราวบ่าวต้าอายุ 3 หา 4 ปี จนตอนนี้ 20 ปีแล้ว 20 ปีแล้ว ได้ 16 17 ปีแล้วรถคันนี้ เฒ่าหลายเติบนะ ฝนสิมาแล้ว ฝนสิมาแล้ว แฮงดีแล้วมันเย็น แต่เฮาสิเปลี่ยนกันอีกจักหน่อยพู้นแหละ ไถไปได้หน่อยหนึ่งจั่งเปลี่ยนกัน
บ่าวต้าเพิ่นไถเปลี่ยนป้าลุงบาดนี้ เด้ ไถได้เคิ่งหนึ่งแล้วบ่าวต้าเพิ่นเปลี่ยน นี่ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ มื้ออื่นลุยต่อป้าลุงเอ้ย ฝนสิมาแล้วบ่าวต้า หาได้แดดแจ้งเลยแท้ ฝนไปทางเขาเจ้า นี่ โอ้ ฝนไปตามนั้นเลยพุ้น ไปทางนั้น ไฮ่นี้เป็นไฮ่ใหญ่เลย ใหญ่กว่าหมู่ในท่งนี้ ไฮ่นี้ ไฮ่เทิงก็ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันมน บ่ยาว นี่ ไฮ่เทิงขึ้นไปอีกก็ใหญ่อีก แต่ว่าบ่ยาว มนคือกัน นาก็บ่หลายไฮ่ดอกป้าลุงเอ้ย หว่างประมาณ 20 กว่าไฮ่หรือ 30 ไฮ่นี่แหละ นา ประมาณ 30 ไฮ่นา ท่งนี้ หยุดการไถแล้วป้าลุงเอ้ย บาดนี้ พักผ่อน ตะเว็นยังสูง แต่ว่ารถเฮาก็มีปัญหาอีกแน่ ไถก็บ่อยากปิ้น
ไถบ่อยากปิ้น เวลา
เป็นนำบี
นี่ลูกบีแตก
ลูกบีแตกแล้ว ลูกบีมันแตก มันหลมแล้ว
ตัวนี้น่ะแน่นอยู่นี่ แต่ตัวนี้น่ะหลมเลย
มันหลมเลย ลูกบีมันหลม สิได้หยุดก่อนแล้ว มื้อหน้าจั่งสิไถต่อ สิเอามาเปลี่ยนลูกบีใหม่
เอาลูกบีมาใส่ใหม่เลย ไถได้
แม่น
เวลาไถน่ะ มันฮอดบ่หมุนเนาะ
แม่น ลงเลงลงเลงอยู่
ตัวนี้สบาย
ลงเลงลงเลงอยู่ แม่น เป็นหยุดส่ำนี้ป้าลุงเอ้ย
เมือพักผ่อน
แม่น ไปพักผ่อน มื้ออื่นไถต่อ หา เมือเฮาก็หาเกือเป็ดเกือไก่เกืองัวป้าลุงเอ้ย แล้วป้าลุงมาหั่นนี่ น้องมิตรก็ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุงเด้อ
ฝากเบิ่งคลิปให้จบเด้อ สบายดี